สวัสดีค่ะ พบกับมี๊แก๊ปปี้ศาสตร์พรหมญาณอีกแล้วนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมและรับฟัง ขอให้พี่ๆทุกคนหรือผู้ฟังทุกๆท่าน ผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และแชร์เพื่อเป็นสะพานบุญให้กับคนอื่นๆที่จะได้รับชมคลิปนี้ รับฟังคลิปนี้กันด้วยนะคะ ก็และอีกอย่างกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของทางช่องนะคะ วันนี้คนโสด ช่วงนี้คนโสดจะมีคู่เข้ามาหรือไม่นะคะ อยากจะบอกว่าคุณเบาๆเรื่องการทำงานลงบ้างก็ได้นะคะ เน้นการทำงาน การหาเงิน การเลี้ยงดู การก่อร่างสร้างฐานะของตัวเองซะมากกว่านะ ก่อนความรักเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยสนใจสักเท่าไหร่ อยากจะไปสวดมนต์ซะมากกว่านะคะ เข้าหาทางธรรมซะเยอะ เพราะเหนื่อยจากการทำงานมาก็มากนะคะ ด้วยความที่ตัวคุณเองเนี่ยทำงานเหนื่อย ทำงานหนัก ทำงานเพื่อที่จะหวังที่จะให้มันประสบความสำเร็จนะคะ และมักจะเข้าทางธรรม เข้าวัดทำบุญเยอะมากๆ สวดมนต์เป็นกิจวัตรประจำวัน แต่ถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีการสวดมนต์ แต่ก็จะเริ่มที่จะเข้าหาทางธรรมมากขึ้น ทำงานหนักหาเงินเพื่อความสำเร็จเพื่อตัวเองที่จะให้ตัวเองมีความสุขสบายในการใช้ชีวิตในการทำให้ตัวเองมีฐานะที่ดีขึ้น ก่อร่างสร้างฐานะสร้างตัวให้มีความมั่นคง แล้วก็ความรักก็ค่อยว่ากัน ตอนนี้ยังไม่ค่อยมี ยังไม่ค่อยที่จะยุ่งสักเท่าไหร่นะคะ ก็จะไปหาทางธรรมซะมากกว่าเนาะ ก็ยังไงสวดมนต์น่ะดีแล้ว เข้าทางธรรมน่ะดีแล้วค่ะ แต่ว่าถ้าอยาก ถ้าอยากมีความรักก็เข้าหาความรักมากขึ้นนะคะ สวดมนต์อาจจะพาคนรักเข้าไปสวดมนต์เข้าไปทำบุญ ทำบุญทำทานทำนู่นนี่นั่นทำกิจวัตรเหมือนไปทำบุญที่วัดไปทำบุญที่นู่นนี่นั่นพากันสวดมนต์อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ เริ่มจากการสวดมนต์อาจจะไปเจอกันที่วัดหรือที่สถานที่ที่เราไปมูอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ หลังจากที่เราประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราต้องการแล้ว อาจจะไปเจอในที่ที่เราไปทำบุญที่ที่เราไปมูพูดง่ายๆประสบความสำเร็จจากการทำงานไปแล้ว เราไปมูเราอาจจะเจอคนรักก็ได้นะคะ หรืออาจจะไม่เจอก็ได้ อันนี้แล้วแต่ดวงของแต่ละคนเนาะบางทีเนี่ยเราคิดทำงานเยอะเกินไปหน่อย มันก็เลยไม่ค่อยมีความคิดเรื่องความรักสักเท่าไหร่นะคะ ยังไงก็ขอให้ประสบความสำเร็จในเรื่องความรักเร็วๆนะคะ ขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ